ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ครับผม ก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัว part test เกมนะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวของตัวเกม PUBG Mobile นะครับ เพราะว่าตัว อาร์ โอ วี ผม test ไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ย้อนดูได้เลย ส่วนคิวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัวเกม Free Fire นะครับ ในครั้งนี้ PUBG Mobile เรามาดูกันว่าตัวกราฟิกเนี่ยปรับได้ในระดับไหนบ้าง พอปรับสุดแล้ว feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างกราฟิกลำโพงเสียงความร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง รุ่นนี้สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง นะครับทำออกมา สอง รุ่นด้วยกันนะครับจะมีรุ่นที่รองรับ สี่จี แอล ที อี แล้วก็รุ่นที่รองรับ ห้าจี นะครับถ้า สี่จี เนี่ยจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้า ห้าจี จะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับเครื่องที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยเป็นเครื่องที่รองรับ สี่จี นะครับ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ นะครับส่วนตัวที่เป็น ห้าจี เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ Refresh Rate เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับแน่นอนครับถ้าถามถึงตัว feeling ในการเล่นต่างกันมากไหมผมว่าตัว ห้าจี เนี่ยทำออกมาได้สุดกว่าแน่นอนครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่รองรับ สี่จี นะครับอันนี้ย้ำแล้วนะก็โอเคครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็จะมีตัวเกม Launcher นะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของตัวแอปเกมของเราเนาะเรามีเกมอะไรบ้างเขาก็จะมากองอยู่ตรงนี้ให้นะครับก็จะรวมไว้ให้เลยไม่ต้องหายากครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องไม้เครื่องมือนะครับประสิทธิภาพในเรื่องของการเล่นเกมเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับมีสามระดับให้เลือกนะครับผม ก็เลือกตามความเหมาะสมเลยแล้วกันเอา พับ จี ค่อยอยู่ไซอ๋อ พับ จี ค่อยอยู่นี่มาเรามาลุยกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อาร์ โอ วี นะครับหลังจากที่ได้ลองเล่นมาหลายๆตาแบบโอ้โหหลายๆเกมมากก็ต้องบอกว่าประทับใจครับประทับใจจริงๆถึงแม้ว่า ซี พี ยู ของเขาจะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ ถามว่ามันนานมากไหมมันก็สักพักหนึ่งแล้วนะแต่ว่าความแรงก็ยังทำออกมาได้แบบโอเคดีครับผมความแรงในเรื่องตัวประสิทธิภาพเนาะก็ยังยังเล่นได้แบบดีอยู่แล้วครับความร้อนคุมแล้วก็จัดการได้ดีมากๆนะครับความร้อนเนี่ยถือว่าคุมจัดการได้ดีจริงๆครับ อ่าเข้าเกมเร็วไหมเร็วนะครับผมตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัว Game Booster นะครับผมก็ถ้าเราใช้งานสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเรียนรู้การใช้งานของเราอยู่นะครับ ก็จะมีตัวแอป Pop Up เนาะเอาไว้เป็นตัวแอป Pop Up นะครับระหว่างรอเล่นเกมแล้วก็จะมีตัวถ่ายภาพหน้าจอล็อกสัมผัสนะครับก็มีมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Game Booster นะครับเรามาดูกราฟิกหน่อยแล้วกันกราฟิกของเขานะครับตัวนี้เนี่ย ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ เอช ดี นะครับ frame rate จะอยู่ที่สูงนะครับแต่ถ้าเราเลือกลงมาสมดุลเนี่ย frame rate ก็จะเด้งไป Ultra นะครับถ้าคนที่เล่น PUBG Mobile จริงๆก็คงปรับในระดับนี้เนาะหรือว่าจะปรับแบบระดับนี้นะครับก็คือต้องการความลื่นไหลความ smooth นะครับแต่ว่าผมเป็นคนธรรมดาครับผมผมก็อยากจะเสพ feeling ครับอยากเสพตัวกราฟิกสวยๆผมขออนุญาตปรับกราฟิกขึ้นสุดแล้วกันนะครับ frame rate อยู่ที่สูงเนาะก็เลือกสีสันสดใสนะครับปรับความละเอียดภาพเนี่ยขออนุญาตติ๊กเปิดไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เงาก็เปิดไว้นะครับ แต่ว่าปรับอัตโนมัติเนี่ยผมขอปิดไว้นะครับ เพื่อที่จะบังคับให้เล่นตามที่เราเลือก ขอเลือก map ครับผม เอา map ไหนดี ขอเป็น map หิมะสวยๆอันนี้แล้วกันสี่คน โอเค พร้อมแล้ว ลุยเลยแล้วกันนะครับ การแสดงผลของเขานะครับ แสดงผลออกมาได้เต็มทุกหน้าทุกสัดส่วนของหน้าจอเลยนะครับ ตำแหน่งของตัวกล้องจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆแล้วล่ะสำหรับตัวกล้องเจาะรูนะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบมากๆเลย ตำแหน่งตัวกล้องเขานะครับ ติ่งกล้องใหญ่ไหมไม่ใหญ่เลยนะครับ ติ่งกล้องเล็กนิดเดียวเองเนาะ ก็คือไม่ได้แบบบดบังทัศนวิสัยแต่อย่างใดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบเสพคอนเทนต์ ดู YouTube ดู Netflix ดูซีรีส์อย่างเงี้ยครับ ก็โอ้โหกราฟิก อือหือจอสวยมากๆครับ โอ้โห ดูดูครับ ดูดูดู ให้ดูวิวครับ ดูวิว โอ้โห ทำไมทำออกมาได้สวยขนาดนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง รุ่นที่เป็นตัว สี่จี ตัว แอล ที อี นะครับ ถ้าตัว refresh rate หน้าจอของเขาเนี่ยจะได้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็โอเคยัง touch ได้ลื่น มีความลื่นไหล มีความ smooth นะครับ ถ้าเป็นตัว ห้าจี เนี่ยจะได้สูงสุดมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ เหมือนในตัว Series S Series Note เลยเนาะ ตัวนั้นนั่นก็จะให้มาสุดจริงๆครับ ส่วนตัว ซี พี ยู นะครับ ถ้าตัว สี่จี เนี่ยจะเป็นของ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ห้าจี เนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยผมได้ลองแล้วนะครับในตัว A สี่สิบสอง ห้าจี นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แรงครับ แรงแรงแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวความร้อนเนี่ยก็คุมแล้วก็จัดการได้ดีครับ ได้ ซี พี ยู แรงแล้วก็ความร้อนคุมได้ดีครับ สำหรับตัว Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แน่นอนถ้าคนที่แบบต้องการ performance ที่มันจัดจ้านหน่อยนะครับ ต้องการที่แบบ เออใช้งานตัว ห้าจี ผมแนะนำเลยนะครับ เพิ่มตังค์ ไปอีกนิดนึงเนาะได้ตัว ห้าจี นะครับ ถ้างบไม่ใช่ปัญหานะ อันนี้ผมแนะนำเลย แต่ถ้าคนที่แบบว่า เอ้ยพี่ผม ชอบแบรนด์ Samsung หามือถือที่เออเนี่ยหมื่นนิดๆใช้งานอยู่ตัว สี่จี เนี่ยก็เป็นหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ก็สเปคให้มาครบนะ ผมว่าในบรรดาราคาหมื่นนิดๆที่จะมีมาให้เนี่ยผมว่าก็ครบนะครับ และที่สำคัญนะครับ เฮ้ย Samsung เขาใส่ตัวฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นมาให้ครับ ซึ่งฟีเจอร์การกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวซีรีส์ A มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ หลายปีแล้วนะครับ ก็คือห่างหายไปนานแล้วเนี่ยเพิ่งนำกลับเข้ามาให้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ได้ใช้งานนะสำหรับพี่ๆคนที่เป็นไรเดอร์นะครับผมคนที่แบบ ต้องใช้ขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็ดู map นะครับ เวลาฝนตกฝนตกเงี้ยบางทีเราเก็บมือถือไม่ทันครับ เฮ้ย ถ้าไม่กันน้ำนะต้องหาถุงหาถุงมาห่อ แต่ว่าตัวนี้นะครับกันน้ำเราก็เออขับ เออใช้งานไปได้นะครับ อย่างน้อยก็แบบเออกันน้ำได้นะ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ทำให้เครื่องเราพังนะครับ อันนี้เนี่ยก็ได้ใช้งานจริงๆเนาะ เพราะว่าผมเข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าพี่ๆไรเดอร์อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราอยู่บนท้องถนนเนี่ยเราจะแบบเอ้ย เก็บมือถือลงเงี้ยบางทีมันไม่ทันนะฝนมันมามันก็มาจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนขับมอไซค์เหมือนกันนะครับ สมัยที่แบบเอ้ยขับออกทริปแบบไกลๆอย่างเงี้ยต้องต้องบอกเลยนะครับว่า มันมันแบบฝนมันจะมาเออสภาพอากาศมันมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะ สมมุติว่าเราขี่อยู่เอออำเภอนี้เนี่ยแดดร้อนเงี้ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งผ่านป่าผ่านเขาไปแป๊บเดียวเฮ้ยฝน ไม่รู้มาจากไหนลงหึ่มมาเงี้ยบางทีก็เก็บมือถือไม่ทันเนาะแต่ว่าดีหน่อยครับผมใช้ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นตัวซีรีส์โน้ตนะครับเขาก็กันน้ำอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องทำให้ผมแบบกังวลสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะโม้ไปสักไกลเลยโอเคครับผมกราฟงกราฟิกเป็นไงบ้างอือหือผมบอกได้เลยนะครับว่าสวยอยู่แล้วนี่ ตัวซูมสี่นะครับใช้งานได้ดีครับผม ตัวเสียงลำโพงนะครับตัวนี้เนี่ยลำโพงเขาเป็นลำโพงคู่นะครับก็ต้องบอกว่าเสียงเนี่ย ชัดเจนไหมชัดเจนนะได้ได้ยินแบบ ตรงนี้ตรงนี้ชัดเจนดีนะครับลำโพงเนี่ยเปิดสุดก็ไม่ไม่ไม่ได้แตกนะครับเสียงดังกระหึ่มไหมเสียงดังกระหึ่มครับลำโพงเสียงทำออกมาได้ได้ดีนะครับ ไอ้ ขับรถ <laughs> ประมาณนี้นะครับกราฟิกมาเร็วดีขับให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ดูตาเล็กตาเล็กนี่ครับผมโอเคใช้ได้ ตัวภาพสวยไหมวิวสวยไหมสวยมากๆครับ ถ้าคนที่ เล่น PUBG Mobile จริงๆถ้าคุยกับเพื่อนเนาะก็คงต้องใส่หูฟังเล่นนะครับตัวนี้เนี่ยแจ็ค สามจุดห้า ยังอยู่นะจ๊ะยังไม่ได้ตัดไปไหนนะครับผม นี่ โอ้โห ลงถูกที่มากของเพียบเลย ไหนเจอมอไซค์เจอมอไซค์อ่าเจอเพื่อนด้วยโอเค ตรงนี้คืออะไรตรงนี้ไม่มีอะไร ดูตาเล็กนะครับ ตาเล็ก อ่าเอ้ยรอรอด้วยรอด้วยโอ้โหไม่สงสารฉันบ้างเลย อ่ะ เออขับไปทำไมตรงนั้น <laughs> มอไซค์มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูเวลาขับรถนะครับขับรถนะครับปกติความร้อนตรงกล้องเนี่ยตรง ซี พี ยู ที่อยู่นะครับจะจี๊ดมาแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ย ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีมากๆครับเวลาเราขับรถเนี่ยตัวแมปก็โหลดมาได้เร็วดีนะครับ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเพิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมานะเนี่ยตัวแมปก็มามาเร็วดีครับ ผมจะขี่รถวนแมปนี้แหละ เออ อืมโอเค <laughs> อันนี้คือลองทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ปกติก็เป็นคนที่เล่นค่อนข้างที่จะฝีมือฉกาจอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่จบอันดับหนึ่งก็จบอันดับสุดท้ายเลยนะครับผม ก็ส่วนมากแล้วเล่นเนี่ยก็จะกินไก่นะครับ <laughs> อันนี้โม้นะครับ อันนี้โม้ หลายๆคนที่ตามผมอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าผมชอบเล่น PUBG Mobile มากเลยนะครับ แต่ว่าฝีมือในการเล่นเนี่ยโอ้โห นะห่วยขั้นเทพมากๆครับ ถ้า อาร์ โอ วี เนี่ยก็เล่นตัวเดียวแหละครับ เล่นซานิสตัวเดียว ถ้าให้ไปเล่นตัวอื่นเนี่ยเล่นไม่เป็นครับ อันนี้คือขับรถให้ดูนะครับ อยากให้ดูตัววิวตัวกราฟิกนะครับ ว่าเอ้ยมาเร็วแค่ไหน โอเค จบที่เดิมครับผม ได้ไหม ความร้อนนะครับ หลังจากที่ไปขี่วนมารอบนึงแล้ว คุมและก็จัดการได้ดีครับ ปกติถ้าผมขับมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมันมันต้องแบบเออร้อนมาแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ความร้อนเนี่ยแค่อุ่นๆครับ ถ้าจะบอกว่าไม่ร้อนเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่า PUBG Mobile นะ หลายๆคนที่เล่นอยู่ก็รู้นะครับว่าเออมัน ความร้อนมันมีนะ เจ้าจงใจแข็งรอ พี่หน่อยนะ เดี๋ยวจะไปช่วยแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง มีคนไหมมีคนไหม เออใจเย็นๆใจเย็นๆแปดสิบเมตร อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายใจแข็งไว้ใจแข็งไว้ คันมาคันมาตรงบ้านคันมาตรงบ้าน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมา เออ ใจเย็นๆให้ค่อยได้ปั๊มเพื่อนก่อนแล้วกันดึงเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ โอเค มันยิงมาจากตรงนี้เมื่อกี้ อยู่เซวะ คือบ่เห็น โอ้ย อันนี้บอทแน่นอนเลย ถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยผมน็อกไปแล้ว ผมนี่เก่งกับบอทนะครับ บอกเลย ถ้าเจอคนจริงๆเนี่ยผมต้องรีบวิ่งหนี ถ้าบอทหนีผมจะวิ่งใส่เลยนะครับ โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ Pubg Mobile ครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง test เกม Pubg Mobile เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าประทับใจครับ ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับ เสียงลำโพงเนี่ยดังกระหึ่มมากๆ แล้วก็ในเรื่องตัวกราฟิกนะครับแสดงผลออกมาได้สวยมากๆครับ ประทับใจจริงๆนะครับ ถ้าถามถึงความลื่นไหลความ smooth มีไหมปรับสุดนะครับ ก็คือเล่นได้ลื่นดีปกติเลยนะครับผม ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว A ห้าสิบสอง รุ่นนี้เนี่ยที่ผม test นะครับเป็นตัวที่รองรับ สี่จี นั่นก็คือสเปคเนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นตัว ห้าจี เนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ โอเคครับผมคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ